อวดรวยบนโซเชียล มันบาปไหม หรือแค่สิทธิ์ของเขา อาเดะบอกเลยว่ามุมินต้องเข้าใจหัวใจของเรื่องนี้ก่อนนะ การที่คนเราโชว์ความมั่งคั่งออกมา ถ้าทำให้ใจมันหยิ่งยโส โกหก หรือทำให้คนอื่นรู้สึกต่ำต้อย นั่นแหละคือทางไปสู่บาป แต่ถ้าเขาแค่แบ่งปันความสุข หรือเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นหมั่นทำมาหากินอย่างซื่อสัตย์ ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ ไม่มีใครมาห้ามใครได้จริงๆ สุดท้ายอิสลามสอนให้เรา คุมใจให้รู้จักพอดี อวดรวยมากไปจนลืมถ่อมใจ นั่นไม่ใช่เรื่องดี สมมุติมุมินเห็นแล้วรู้สึกน้อยใจ ก็อย่าลืมกลับมามองตัวเอง และขยันสร้างชีวิตที่ดีของตัวเองนะ อวดรวยไม่ผิด แต่อวดเพื่อยกตนให้สูงกว่าใคร นั่นต่างหากคือบาปที่อาเดะเตือน